สบายดีป่าลุง
สวัสดีป่าลุง
สบายดีป้าลุงสบายดีพี่น้อง
อ่ะป่าลุงกินข้าวนำกันป่าลุงกินข้าวตอนเที่ยงกับแกงหน่อไม้ลุงให้ใส่เห็ดเห็ดนางฟ้าสองซอยหนึ่งสอง
เห็ดนางฟ้าบ่
มามานะ
อืมแล้วก็ใส่
เห็ดนางงาม
จือได้นั่งป้าพูน
เห็ดหูหน
ใสู่ แล้วก็ผ้าหมกบวบเปลือก นะผ้าแบบ
ฟางหมักอึ
ผ้าแบบคือลุง
จะคนว่าวิญญาณมีแต่คำขาวแลนไปแลนมา
มอง
บ่กินจ้ะ
เออ
มามามา แซ่บได้
จาง
เอาเกลือลงจางค่ะ
อีจังเนี่ย
ปันจำแจวอะไร
เนี่ย
ข้าวอีเนาะ
พ่อคือสีจางๆกับสาวถื่นเกลือลงเคิงบวงกินก็บ่ได้
อืม
เอาแหงก็เห็ดใส่วะ
อืม
มันคือเราเคยเรื่อง
ถ้ากินกับแกงหน่อไม้ดูไหม
เพิ่นมากินข้าวน้ำอยู่เฮือนแล้วว่าเฮาเฮ็ดแจ่วคือจะสีจางๆได้ละสาวอ่ะ
เราก็บ่เคยกินแล้ว
อืม
เพิ่นบ่ทันละกินได้เอาเกลือมาใส่เคิงบวง กินก็บ่ได้แจ่วแจ่วน้อยเดียว
มันก็ยัง
กิน
แต่กระดูกควบมันเนี่ย
แซ่บนะ แต่ละอย่างเลย ดูอืม มาไม่ เบ้นะคะมาลูก อืม ระวัง ลงลงมันอย่ามาห้าผีขอไม่ชอบเลย
ถ้าครับยับหมกไก่ใช่ไหม
จิบนี่ ถ้าเอาเปิดกระเพาะห้องเสื้อ
อืม
ต้มพอแล้วเข้ากับต้มฝา
เสียงเพลงก็บ่หวานๆพี่น้องเอ้ยเจ้าสิติลิขสิทธิ์ซะบ่จัก
เป็นยัง เป็นอีมันมาไปแล้ว
ไม่เจอจะพอตอนนั้น
อืม
มันมีดอกลูกมันเบิดแล้วอันนี้กระดูกหันอ่ะ นี่นี่นี่
อืม
กินเบื่อแล้ว แกจะกินเบื่อแล้ว
น่าเขาจะกินแบบนี้ เห็นนะ ตอนแม่ลงมามันถือกินเลยเหรอ
อืมอืม
อืมอะไร
อืม
เดี๋ยวมันขึ้นมาเนี่ย มันนี่ค่ะ พอซักลูก มันเหาะเด้อ ขอลูกเด้อ มันจะเหาะนะน้องเด้อ ไม่จอบ อืมจอม
อืม
อืม
เออสอง ฮะ ไปทางนั้นเบิ้ง ลืมทำเมนูอัพแต่พอนั่งเต่าขนาด
โอ้ ยังควรอยู่
บ่ เอาเลยเอาเลย แต่ละมื้อจะสิหากินเนาะ
แม่น
แซ่บมาพี่
อืมเรื่องเรื่อง
ยำออกลูก
นั่นแหละฮะ อืม เอาหมอยากได้ขอมาพาไปแล้ว อืม บอกไปเลยเฮ้ยกินข้าวลูก เออนั่งเลยลูก แกงไม่ดอง
ไปชวนไปหาหน่อไม้สดบ่
ก็หลด
ได้บ่
ขึ้นรถอยู่ หัว
ไปเหรอ อืมเรื่องครับนั่นแหละก็เขาจะ อย่าปาก เขาก็หาหา หาก่อนหา เอา
โยกบ่
พอเด้อเด้อ
นี่ได้อยู่
บ่ใส่ เอาแล้วลูก มึงเยี่ยมยาแล้ว
อืมดู
มันเรื่องของมันเรื่องเนาะเรื่อง อยากอยากตำตำอยู่เด้อหงเด้อ
ยาจ้ะตำหูกิน
ตับเลยเด้อ กินช่องเถื่อแหละ
อืม ถ้ายังอยากเลย
เมื่อนะมะฮงอ่ะมาก้อนมาหายนะ โซะวู้นางแต่ว่าหน้าอะไรมะฮงนะ ก็โตกหนึ่งใช่ปะ ตำสองเถื่อตำแต่กระแปะห้อยโหด แสบดิ
สบายดีพี่น้อง
น้องมัดบ่วงเออ
สัญญาณอยากเนาะ อืม ซิมแกงมาใหม่กับพี่น้องเลย
แย่ หนาแย่จับแขนมือแขนมาแขน
เสียน้ำตาลด้วย
เฮาใส่มันกินเฮาน่ะ มันบ่ใส่ลำจาง
เข็มกิน เข็มมาเข็ม เห็ดเรือก่อนเห็ดเรือใหม่ก่อน
บ่มองก็
ถ้าเห็ดดิ
มองครับว่ามองเขาไปสร้างมาดิ
พาไปเลยไปเอา
ไปไป
เงิน
เดี๋ยวเงินบัง
ลองพี่ลองพี่ เออเออ
กินยังกับบ่แซ่บเจ็บปาก
เห็นปากจุก ดู
ปากพง
เออปากคนเขาบอกกินมันก็แสบได้น้องบีมันมาหึงมือย่าเฮ้ย
ปากด้วยตรงนี้ ดูนะ
อื ม ไล่ไล่ดิ น้องเดียวกับเอาน้ำเย็นมากินไง
โฉ
นอนสอ
โอ้ยจะว่าบ้ากินลูกหมองนี่คือวันนี่แซ่บๆหมองเขา มาแคม
เผื่อมันใหญ่โพด
เออต่อตุก
มันใหญ่โพดแล้วมันอยากสม
จับเอากิน
อืม ก็ได้
อะไร
หน่อยกว่าหันเนาะป้ามันจะบ่สม
อืม
หมองหยังหมองปานนะ
อืม มันใหญ่
เป็นยังไงแซ่บจ้ะบ่
แซ่บ
บ่แซ่บว่าสิกินอีกยัง
อีแม่บ่บ่ใส่น้ำมัน ยังโซนนะ บ่น้ำมันมันออก
เอาหนัง
น้ำมันมัน
ปลามันน้ำมันมัน
มี
ค่ะมาเลย
อืม
ฮอนในน้องมอสจะขอลาไปคลิปไปปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสในเด้อปะลุงถ้าพอกันคลิปหน้าปะลุง สบายดี